รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ค่อยเดินลงค่อยๆเดินลงระวังระวังเดี๋ยวนี้เราเดินผ่าน เรากำลังเดินผ่าน มานะพี่นะระหว่างแดน นะฮะ ระหว่างแดนนะ กัดอยู่หน้ากล้องไปอยู่หน้ากล้อง ฮะ ไหวไหม ค่อยๆเดินค่อยๆเดินกับลุงไม่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปกับลุง ค่อยๆไปกับลุง ไปค่อยเดิน นะพี่นะผมเปิดทั้งไม่มีอุปกรณ์เลยนะพี่นะเปิดมือสดเลย เปิดมือสดๆหนูส่องไฟไปข้างหน้าลุงส่องไฟไม่ได้ ไปแบบสดๆเลยนะพี่นะ สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านนะครับนะฮะ ส่องดิ ส่องไว้ส่องไว้ กัดกัดไปหาพ่อ ลุงค่อยๆส่องไป นะ นะฮะ ก็ขออนุญาตเปิดสักแป๊บนึงพี่นะ นะครับยังไงก็ขอให้เพจได้รันนะครับแล้วก็ เปิดรับสมัครผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นสายขาว นะครับนะฮะโรงแรม ห้างร้านบริษัทนะฮะ พี่ มันเป็นเขาทั้งเขานะครับอาถรรพ์ทั้งเขา แล้วเราเห็นแล้วว่าเราเจออะไรนะพี่นะตอนนี้ผมกำลังจะ เดินไปกองนะพี่นะพอดี เจ้ากัดกลับไปที่นู่นนะพี่นะนู่นเปิดไปปิดนะพี่นะ ผมกำลังจะเดินลงไปคนเดียวนะพี่ แต่ไงต้องขอเปิด ไลฟ์นิดนึงเพื่อให้ผู้ใหญ่ใจดีได้เห็นนะครับว่าเราทำงานทุกวันเราตั้งใจทำงานนะพี่นะ นะฮะ ถึง จะยังไงเราไม่มีผู้ใหญ่ใจดีเราก็จะทำงานนะเราสู้นะพี่ผมสู้ นะครับนะฮะฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีด้วยไม่ว่าจะเป็นสายข่าวนะไม่ว่าเป็นห้างร้านบริษัทนะครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะนะครับ หรือจะเป็นร้านอะไรก็แล้วแต่ที่อยากจะมี นะฮะโฆษณานะพี่นะนะครับทักมาได้เลย ผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นสายขาวนี่ ราคานี่แบบว่าพี่พึงพอใจแน่นอนกับโฆษณาเรานะครับที่มีคนชมมากกว่าหนึ่งพันคน พี่ ใครวิ่งอ่ะ กูโฆษณาอยู่เฮ้ย สวัสดีพี่ทุกท่านทุกท่านทุกท่านนะครับโอ้โหกูพูดลิ้นลิ้นรัวไปหมดแล้วเฮ้ย พี่ตอนนี้อยู่บนเขาจริงๆพี่ผมบอกเลยครับพี่ดูตอนผมลงได้นี่ นะฮะนี่คือทางลงนะพี่นะนี่แบบว่านี่เป็นทางลงนะพี่ นะครับสวัสดีหนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านนะครับแชร์กันไปนะครับนะฮะขอกำลังใจคนละแชร์สองแชร์นะแล้วผมเดินมาคนเดียวนะพี่ นะฮะกูจะกลับกล้องยังไงวะ โอ้ที่จับก็ไม่มีเอาอย่างเงี้ยเอาสดๆอย่างเงี้ย นะพี่เอาสดๆอย่างนี้นะครับนะฮะก็ ที่ถือก็ไม่อยู่ที่กองหมดนะพี่ตอนนี้คือแบบหลอนไม่หมดแล้วเพราะว่าผมบอกพี่ๆเลยครับนะฮะเนื่องจากว่า คนที่แล้วเรามาแล้วเราก็มาเจอคนที่เขาเฝ้า จะเป็นผู้หญิงเหมือนเขาสติไม่ค่อยดีนะครับเราก็ยังให้เงินเขาอยู่เลยนะครับเพราะเราช่วยเขาแล้วก็ ตอนที่เรามาที่ ร้านขายน้ำนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆบริเวณ location เขาบอกว่าผู้หญิงนี้เสียแล้ว นะฮะแล้ว แรงมากพี่ผมบอกเลยเลยว่าพี่ไม่เชื่อพี่ไปดูเพจแรกเลยตั้งแต่หนึ่งทุ่มไปติดตามนะครับหนึ่งทุ่มนะพี่นะ เอาละกู หลอนที่หายเว้ย อ่ะพี่ๆลงมาเป็นเพื่อนผม นะ หนึ่งพันสามร้อยท่านลงลงลงไปเป็นเพื่อนกับผมนะนี่ผมมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งถือ ไฟฉายนะพี่นะมันอาจจะแบบ สั่นบ้างอะไรบ้างนะครับพี่ๆเพื่อนๆก็อย่าถือสานะ นะครับเนื่องจากอุปกรณ์ไม่พร้อมเลยนะฮะพันสี่ร้อยท่าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่ มันมีอะไรดำๆอยู่ตรงหน้าผมพี่ เดี๋ยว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 ใครเห็น พี่โอ้โห กูเห็นกูเห็นกูไม่รู้กูไม่รู้ใครเห็นใครไม่เห็นกูไม่รู้กูไม่รู้แต่กูเห็นแต่กูเห็นกูไม่รู้ใครไม่เห็นไม่รู้แต่กูเห็นใช่ไหมแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ แป๊บนึง พี่คือเรากำลังเดินลงจากเขา นะฮะแล้วผมว่าผมจะเดินกลับไปคนเดียว เพื่ออยากจะพิสูจน์ไปไลฟ์ ตรงที่อยู่ใกล้ๆกองนะพี่เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะผมเป็นคน ผมกับเฮียเนี่ย เป็นคนให้ตังค์เขาเองรอบที่แล้ว นะครับเพราะเราดูแล้วแบบเหมือนกับเขาไม่มีตังค์ แล้ว ผมจำลักษณะท่าทางเขาได้พี่ นะครับเป็นแบบเป็นผู้หญิง ตัวไม่สูงมากนะพี่นะแล้วก็แบบ โอ้ยเดี๋ยวกูขอโฆษณาก่อนให้แป๊บนึงเว้ยมึงอย่าเพิ่งหลอกกูเว้ยแป๊บนึงเจ้าป่าเจ้าเขาดวงวิญญาณทั้งหลายเว้ยไม่ทำอะไรหลานกูก็โอเคละ นะอ่ะมาแน่จริงมาเล่นกับผมนี่ ผมถือกล้องมือหนึ่งไฟมือหนึ่งมาต่อยกับผมมาละเออเข้ามาเลย มานะฮะสาธุดวงวิญญาณนะสองพันสามร้อยกว่าท่านนะ นะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับนะฮะขอคนละแชร์นะขอคนละกดไลค์คนละคนละไลค์ นะครับขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์ <coughs> ในเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมอาจจะไลฟ์ได้ไม่เต็มชั่วโมงนะพี่นะเพราะว่า นะ ก็ เอาเรื่องพี่วันนี้ผมบอกเลยเอาเรื่องเฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ หึ พี่ครับสองพันสี่ร้อยท่านมันเหมือนมีเสียงอะไรเดินอยู่ แล้ว กลิ่นอึบเลย <coughs> พี่ที่อยู่มันมีกลิ่น กลิ่นสาบเข้ามา ไอทีไม่ได้มานะครับไอทีอยู่บ้านนะครับ นะฮะใครมีอะไรสอบถามไอทีอยู่ไหนทักไอทีนะอาพี่โกะเปิดตามเวลานะพี่เดี๋ยวผมส่งต่อให้นะนะผมพยายามไลฟ์เร็วไลฟ์จบเร็วเพื่อพี่โกะเลยนะฮะเพราะแอดมินสั่งมานะนะครับนะฮะก็เพื่อพี่โกะเลย แอดมินพิมพ์มาผม ทำเพื่อพี่เลยนะพี่นะเตรียมตัวแล้วกันตามเวลาพี่เลยนะฮะ นะฮะพี่ ไงก็ขอโฆษณานิดนึงก่อนนะสองพันกว่าท่านนะพี่เพื่อนๆนะฮะสำหรับทุกท่านนะไม่ว่าจะใครจะเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าอะไรนะครับนะฮะสามารถทักมาได้นะครับนะฮะในเครือพวกเราทักมาได้เลยนะครับใครอยากจะโฆษณา ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหมวะ กูเดินคนเดียวนะเว้ยเฮ้ยมึงอย่ามาหลอกคนนะเว้ย เดี๋ยวนะ กูอยู่คนเดียวเฮ้ย พี่แล้วเมื่อกี้เงาดำๆที่อยู่ตรงนี้หายไปแล้วพี่ พี่ดูดีๆดูดูที่ไฟผมนะพี่พี่ดูที่ไฟผมนะฮะ เมื่อกี้ตอนเราเดินมาเราเห็นเงาดำๆอยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็นเงาของอะไรสักอย่างแน่นอน นะครับนะฮะ ผมไม่มีสปอนเซอร์พี่นะฮะแต่ผมก็จะไลฟ์พี่หน้าหน้าด้านไลฟ์ครับ นะฮะก็หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆจะมาเชียร์มาให้กำลังใจเรานะครับนะฮะ ก็ขอบพระคุณมากนะครับ ก็สปอนเซอร์สายขาวท่านใดสปอนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านค้าร้านอาหาร นะฮะร้านอะไรก็แล้วแต่พี่ผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ นะแต่ถ้ามีผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักด้วยจะดีมากนะพี่นะผลิตภัณฑ์ผิวคงผิวขาวเนี่ยหน้าดงหน้าดำหมดแล้วผมอะนะฮะอ่ะทักเข้ามาเลยนะครับผมบอกเลย นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเดือดร้อนพี่ทองอีกแล้วกู นะฮะต้องไปหาพี่ทอง นวดกูอีกแล้วเนี่ยตายแต่เช้าเลยเนี่ย โอ้ย คือวันนี้มันเกิดเหตุที่เหมือนที่พี่ๆทราบนะครับนะฮะแล้วเมื่อกี้ตรงนี้ไม่มีพี่พี่ดูได้เลย เมื่อกี้มันเหมือนเป็นรูปร่างของคนยืนอยู่ตรงนี้เลยไม่ใช่เหล็กนี่นะไม่ใช่ประตูแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ ผมกล้าฟันธงไม่ใช่ประตูร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะผมเห็นคนยืนอยู่ตรงนี้ เป็นรูปร่างคนเลยพี่มันเป็นรูปร่างของคน ชัดเจนพี่นะฮะ ผมบอกเลยว่ามันเป็นรูปร่างคนชัดเจนผมไม่รู้ว่าพี่เห็นไหมแต่พวกผมเห็น นะครับนะฮะสวัสดีพี่เพื่อนทุกท่านนะ นะฮะสปอนเซอร์ท่านใดนะครับนะฮะเราเปิดรับผู้ใหญ่ใจดีกันอยู่นะครับ นะครับนะฮะผมก็จะได้มี ค่าน้ำมงน้ำมันค่าโรงโรงแรมมานอนพักนะพี่นะเพราะว่า ก็ต้องใช้เงินทุกอย่างนะพี่นะ ข้าวก็ต้องกินเว้ยกู อย่านะเว้ยเฮ้ยไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม แล้วอะไรมันผ่านไป พี่เอ้ยทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้วะ ฮะ เดี๋ยวนะ สวัสดีกับสามพันท่านนะพี่มันน่ากลัวมากผมบอกนะฮะ การขึ้นเขาเนี่ยคือผมบอกเลยมันเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมแบบกลัวมากเลยพี่เพราะว่า เจ้าป่าเจ้าเขานะฮะแล้วก็ไอ้พวกต้นว่านต้นอะไรที่เขาบอกว่าห้ามข้ามเนี่ยพวกเครือเขาหลงหรือพวกอะไรเนี่ย มันรวมไปถึงพวกนี้มันจะมีพวกเสือสมิง มีเรื่องของในบนเขาพี่มันมีเยอะแยะมากมายจริงๆมันยิ่งกว่าที่เราจินตนาการนะพี่นะผมไม่ไม่รู้ว่าพี่จะเชื่อหรือเปล่า แต่ผมคนหนึ่งเลยผมกลัวมากพี่ เหงื่อแตกเอาง่ายว่าขนนี่ทะลุเหงื่อเลยดีกว่า เฮ้ยอะไรขยับมันมีอะไรขยับพี่ จริงๆเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้มันมีอะไรขยับ ผมได้ยินเสียงมันมีอะไรขยับพี่ ชัด ผมไม่รู้ว่ากล้องผมทันไหมเพราะว่าผมใช้มือหนึ่งถือกล้องแบบนี้ พี่ๆดูมือผมนะเอามือหนึ่งถือกล้องแบบนี้แล้วอีกอันหนึ่งผมถือไฟแบบนี้ ไม่ต้องเชื่อผมนะพี่แต่ผมทำแบบนี้อยู่จริงๆ นะฮะนี่ผมก็ไม่จะหันกลับมายังไงแล้วเนี่ยเพราะมือมันเก่งไปหมด ชัดไหมล่ะพี่ ใครอะ พี่ มันเป็นเหมือนเสียงเดินครับมันเป็นเหมือนเสียงเดินยาว โอ้ยพี่ ใครอะ โอ้ยเฮ้ยเสียงหมาว่าหอนตอนนี้มาเห่าตอนนี้ไหมวะ โอ้ยอย่าโผล่หน้ามาตอนนี้นะเว้ยกูวิ่งแล้วกูบอกนะเว้ย อะไรโอ้โหตกใจ ฮะ ยังยังอยู่นี่อยู่ ฮะ
ในห้องนั้นน่ะหลอนมาก พี่เดินทะลุนี่ไปจะไปทะลุห้องเล็กอะเดี๋ยวผมเดินไปที่รถเลย
เดินโอ้ขอบคุณมากพี่รักกูจังไหว กูไหวส่งต่อพี่โก้หรือยังเมื่อกี้ ฮะ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมส่งให้ได้เลยครับ โอเค พี่นะฮะพี่โก้เตรียมตัวนะครับ ผมไลฟ์ไม่นานนะพี่นะผมไลฟ์เพื่อ ให้ได้เวลาพี่นะครับนะฮะ อ่ะไปลุยต่อ วันนี้เราจะไป location ไม่แน่เราอาจจะไป location พี่โก้กันแล้วนะฮะแป๊บนึงนะ ตรงนี้เหรอ มาดิ อย่าไปกลัวพี่พี่เพื่อนอย่าไปกลัวเราอยู่บนเขาจริงนะพี่พี่ดูดิพี่มองลงไปข้างล่าง พี่มองลงไปนู่นตามรถไฟนู่นคือเราอยู่บนเขากันจริงๆนะพี่ แล้วผมตกใจมากที่เฮียอยู่เฮียเดินมา ทีหลังมึงให้ซุ้มให้เสียงกูหน่อยเว้ยเฮีย นะแป๊บนึงนะ เดี๋ยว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 แป๊บนึง คือมันจับยากมากเลยพี่ นะฮะมันไม่มีที่จับเอ่อขากล้องนะครับแล้วก็ผมถือมือเปล่าเลยนะพี่นะ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมไลฟ์สักประมาณ สิบเอ็ดนาทีนะครับห้าทุ่มตรงเราจะไปกันพี่โก้นะแล้วห้าทุ่มตรงเลยไปที่เงาะป่า พาตะลุยนะพี่นะแต่ตอนนี้ผมขออนุญาตไลฟ์ก่อนนะเพื่อให้สปอนเซอร์ท่านได้เห็นนะว่า ผมตั้งใจนี่ พี่ ใคร ใครเดินครับ มีใครอยู่ไหมครับพี่ ไม่ต้องมาเดินลับหลังผมนะครับ ไม่ต้องมาเดินตามกับผมนะฮะผมบอกเลยผมเดินคนเดียวได้ ไม่ต้องมาเดินกับผม เข้าใจไหมฮะ ชุดขาวๆไม่มีหัว พี่ เห็นชุดขาวๆไม่มีหัวเหรอ เอาดีๆนะพี่นะผมนี่คือตอนนี้ผมขนลุกไปหมดนะพี่ แล้วผม ไม่มีขา ตั้งกล้องนะครับผมบอกนะฮะ นะฮะ สวัสดีครับยายไปไหนยายไปขายที่นะครับสองพันไร่นะพี่นะยายไปขายที่สองพันไร่นะฮะ นะครับนะฮะไม่ก็ทักไปถามยายนี่ยายทีระเบิดเถิดมึงนะครับนะฮะก็โอ้โห นะฮะ ก็ช่วงนี้ยายไปขายที่นะพี่นะ พี่เอ้ยอย่าโผล่หน้ามานะกูบอกก่อนนะ อย่าโผล่หน้ามานะ เอาดีเด้อสู้เว้ยเฮ้ยมา ผมบอกเลยผมไม่ได้กลัวหรอกผมเดินคนเดียวผมก็ไม่กลัว สาธุดวงวิญญาณสัมภเวสีทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ ถ้าท่านมีอยู่จริงนะครับ ทำให้ผมรับรู้หน่อยนะฮะว่าท่านมีอยู่จริง ออกมาปรากฏกายปรากฏตัวทำอะไรก็ได้ผมรับรู้หน่อยว่าท่านมีอยู่จริง นะ เอาแล้วเว้ยจะทำไมขนลุกวะเฮ้ยพี่ พี่ทำไมขนลุกวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน พี่ดูแขนผมดิ เฮ้ยขนมันลุกพี่ดู ขนมันลุก ผมบอกเลยว่า ตั้งแต่ผมร่วงลงมาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมสัมผัสอะไรได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นจริงนะ จริงมันรู้สึกเหมือน อะไรเยอะขึ้นเยอะขึ้นจริงพี่ไม่ได้พูดเล่น นะ อะไรอะเดี๋ยว พี่เมื่อกี้เป็นอะไรผ่านกล้อง เฮ้ย เดี๋ยวนะ อย่านั่งอยู่ข้างบนนะกูวิ่งนะกูบอกก่อนนะ มีอะไรผ่านกล้องพี่ผมไม่มั่นใจ พี่ผมขอเวลานิดเดียวนะพี่นะอยู่เป็นเพื่อนผมนะฮะ สิบกว่านาทีพี่ขอเวลานิดเดียว อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ ไป เอาละเว้ยกูคนเดียวเว้ย สู้เว้ย สาธุนะจังงังสรนังฮัจชา ไอ้ยะไอ้ยะ แน่จริงผีมึงออกมาดิเฮ้ย คนอย่างป๊าบีอ่ะ ถ้ากลัวผีกูไม่มาเดินหรอกกูบอกให้ จริงแต่มึงอย่ามาจังๆกูตกใจ มึงเข้าใจไหม พี่ ใครใครอะ พี่เมื่อกี้ผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเลยไปดู ผมเห็นคน เป็นรูปร่างคนยืนอยู่หลังประตู ผมเห็นเป็นรูปร่างคนยืนอยู่หลังประตูมีใครเห็นหรือเปล่าไม่รู้เห็นพิมพ์เห็นให้หน่อย มีใครเห็นพิมพ์เห็นให้ผมหน่อย ผมเห็นคนยืนรูปเป็นคนเลยพี่ เป็นรูปร่างคนเลยครับยืนอยู่หลังประตู ไปหาผมไปอยู่แล้วพี่แต่ว่าคือสภาพผมยังไม่ดีแล้วพี่ดูทางนะ พี่ดูทางนะครับ ผมต้องระวังนิดนึงนะพี่เดี๋ยวว่าอย่าว่าผมส่องพื้นทำไมนะพี่เพราะว่าผมจะล่วงเอาได้อีกนะ นะครับแล้วผมก็โดนด่าแป๊บนะฮะ โอ้ยกูตายกูตาย โอ้ค่อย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 พี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยกูตายแป๊บนึงพี่ โอ้ย มันต้องค่อยๆลงพี่ นะ โอ้ย ในที่สุดกระมังซักผ้าก็มาใช่นะจังงังกระมังซักผ้าไม่ใช่กระนังซักผ้า เอากระมังมาให้กูดูทำไมเนี่ย กู กูไม่ได้เรียกเอากระมังจะเอากระมังมาให้กูดูทำไม โอ้โห เดี๋ยวเว้ยใจเย็นเว้ย เฮ้ย คนอย่างกูเนี่ยไม่กลัวผีเว้ยกูบอกเลย แรงๆครับป๊าบีชุดขาวเฮ้ย มันมีชุดขาวเหรอพี่ มันมีผู้หญิงชุดขาวเหรอ เดี๋ยวนะพี่ผมเดินข้ามประตูวิญญาณมาแล้วนะ เส้นแบ่งระหว่างวิญญาณนะพี่แต่ตรงเนี้ยผมบอกพี่เลยครับว่ามันมี ของจริงอยู่แน่นอนเพราะว่า ผู้หญิงที่รอบที่แล้วที่เรามาเขา อะไรอ่ะ พี่มีใครเดินตามหลังมาเขย่าไม้ใส่ผม ฮะ มีถังน้ำ เดี๋ยวนะพี่ ก็ตรงเนี้ยมันเคยมีคนมีชีวิตอยู่พี่ แล้วเขาเพิ่งจะเสียไปได้ไม่นานพี่ นะฮะเพราะว่าตอนที่ผมไปแวะซื้อน้ำกันน่ะเขาแจ้งมา ว่าผู้หญิงที่อยู่บนเนี้ยคือเสียชีวิตไปแล้ว มีถังน้ำเนี่ยแต่น้ำมันน้ำมันเหลืองๆนะพี่ผมว่าน่าจะเป็นน้ำฝนไหม อาจจะเป็นน้ำฝนหรือเป็นน้ำอะไรหรือเปล่า พี่ โอ้ยพี่คือ ภาพมันอาจจะแบบไม่สว่างมากนะผมถือมือหนึ่งแล้วก็อีกอันนึงถือไฟฉายนะพี่นะ ผมทำหน้าที่ผมทำนะพี่นะแต่ผมอยากจะให้พี่ๆได้รับรู้ว่าผมตั้งใจทำงานนะพี่ นะครับนะฮะ ตั้งใจทำงานเผื่อพี่ๆท่านใดอยากจะ มาเป็นผู้ใหญ่ใจดีกับผมนะฮะจะได้สบายใจได้ว่าเวลาผมทำงานผมเต็มที่แค่ไหน นะครับ เฮ้ย พี่ อะไรอ่ะ เฮ้ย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  ผมว่า พี่ ได้ยินไหม แล้วมันเป็นเหมือนเสียงน้ำคือมันไม่มีใครพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ดูได้ มันไม่มีใครครับร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูได้ครับพี่ ผมเดินคนเดียวพี่พี่ดู กูกลับกล้องยังไงวะเนี่ยเอากูมือกูอะพี่ทองเดือดร้อนหน่อยนะพวกเนี้ยผมเดินคนเดียวพี่แล้วมือกล้องกันเนี่ยมือก็จับอยู่เนี่ยอ่ะมือถือกล้องอยู่เนี่ยเล็กมือก็ถือไฟฉาย เอาแบบโคตรเลียวเลยพี่นี่ไม่ใช่เลียวธรรมดานี่โคตรเลียวเลยนะ ฮะเลียวนี่มันเลียวโคตรๆนะฮะสามพันท่านนะผมบอกเลย เดินมากับผมนี่เลียวสุดๆมาคนเดียวด้วย นะฮะ ใครอะ เฮียไม่ได้เดินมาใช่ไหม ถ้าเฮียเดินมานี่ ตกใจจริงๆด้วยเฮ้ย หัวใจกูช็อกนะเว้ยทำเป็นเล่นนะ พี่แล้วตรงเนี้ยมันเป็นบริเวณ หืมมีกลิ่นอะไรวะเฮ้ย พี่ มันเหมือนมันมีกลิ่นอะไรสักสักอย่างหนึ่งอะพี่ ไม่มีใครนะครับนู่นพี่ดูนะดูไฟผมนะ นู่นนะเขาอยู่กันที่กองตรงนู้นนะครับ ซึ่งผมเขาอยู่ไกลนะพี่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย พี่มันขยับ พี่มันขยับพี่ มันไม่มีใครแน่นอนพี่ บนหลังคาเดี๋ยวก่อนนะ แล้ว โอ้โหพี่ขอคนละไลค์สองไลค์ หมดเวลาแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โห แป๊บนึงหมดเวลาแล้วจริงเหรอ กูกำลังมันเลยเฮ้ยแป๊บนึง ไม่ได้ถ้าห้าทุ่มต้องส่งต้องส่งพี่โกเขานะพี่นะเพราะว่า เออ เขาต้องไลฟ์นะครับอีกสามนาทีอีกสามนาทีอ่ะ สามนาทีผมค่อยๆเดินไปบ่นไปก็คงจะจบอ่ะพี่โก้เตรียมตัวแล้วกัน นะสามนาทีอ่ะพี่โก้ เตรียมตัวนะครับนะฮะ เตรียมตัวนะพี่นะ สามนาทีนะ แต่ที่จะมีแน่นอนพี่ผมบอกเลยเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ย ผมเป็นผมกับเฮียเนี่ยเป็นคนเอาตังค์ให้เขาเองรอบที่แล้ว สงสารเขาพี่เหมือนเขามาปฏิบัติธรรมแต่เหมือนเขาสติไม่ค่อยดี เหมือนเขาไม่ค่อยเต็มนะพี่นะผมบอกก่อนนะเออแต่เราไม่ไม่ได้ไปว่าอะไรตรงนั้นเขานะพี่แต่เราก็ให้ตังค์เขานะ พี่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ แต่มันมีกลิ่น มันมีกลิ่นจริงๆพี่ คือเขาเขาเขาเสียชีวิตไปแล้วนะพี่แต่มันมีกลิ่นจริงๆพี่ นะฮะ โอ้ผมไม่อยากเปิดเลยเว้ย อือหือโอ้โหพี่เอ้ย มันไม่มันมีกลิ่นนะพี่ นะฮะกับสามพันท่านเอางี้ดีกว่า นะครับนะฮะเอางี้ ผมก็อยากไลฟ์ต่อแหละแต่ว่ามัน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 ได้เวลาต้องส่งให้พี่โกละเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ นะฮะอ่ะถือฝากถึงนี่ก่อนละกันฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีแล้วกันนะครับสปอนเซอร์สายขาวทุกท่านนะนะครับนะฮะ ทุกคนเลยนะครับนะฮะก็ใครอยากจะโฆษณา ของท่านนะครับติดต่อมาได้ในเครือเลยนะพี่ทุกเพจเลยนะ นะครับเรารับเรารับหมดนะพี่นะแต่สำหรับของผมเนี่ยรับทุกสาย นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เงาะป่าพาตะลุยนะพี่เงาะป่าพาตะลุย นะครับเกือบสามพันท่านนะครับนะฮะไปต่อที่เงาะป่าพาตะลุยนะครับพี่ ใครที่ยังไม่นอนนะครับใครที่ยังไม่ง่วงไปให้กำลังใจกันพี่ๆน้องๆนะครับ ให้กำลังใจคนทำงานความตั้งใจทำงานนะพี่นะ ไปต่อกันที่เงาะป่าพาตะลุยนะครับแบบนี้เลยนะครับพี่นะนะครับผม นะครับพี่นี่นะครับอ่ะแคปไว้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะพี่นะโอเคนะพี่ขอบคุณมากนะครับอ่ะ ขอบพระคุณครับพี่อ่ะเดี๋ยวก่อนผมถือมือเดียวคุยกันเดียวแป๊บนึง อ่ะ ไฟไฟสว่างไปไหม อ่ะก็ ขอบพระคุณนะพี่ที่ติดตามนะครับส่วนสปอนเซอร์สปอนเซอร์ท่านใดทุยแม่งเอ้ยนะ ลิ้นติดไปหมดแล้วนะครับคือมันร้อนด้วยนะฮะแล้วก็ บรรยากาศวันนี้คือสิ่งที่เราเจอมันคือเรียลลิตี้มันคือสิ่งจริงๆที่เราเจอนะครับเพราะฉะนั้น ฝากเลยพี่นะฮะเราตั้งใจทำงานเต็มที่ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านไม่ว่าจะเป็นสายขาวสายในรับหมดนะพี่นะนะครับแล้วก็เป็นในราคาที่พี่พึงพอใจ นะครับนะฮะแต่เราทำงานเต็มที่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ค่ำคืนวันนี้ ขอบพระคุณลูกเพจจากสัมผัสหลอนทุกท่านขอบพระคุณลูกเพจจากครอบครัวพิสูจน์ศาสตร์ทุกท่านนะครับที่นะครับมารับชมนะครับให้กำลังใจกันนะครับขอบพระคุณมากนะครับพี่สวัสดีครับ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  ปิดไปแบบนี้นะพี่นะเพราะไม่มีมือแล้วนะมันมีแค่นี้นะพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ